สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับการหั่น ฮือกล้วยสาหร่ายนะคะ เนี่ยนะคะ เวลาส่งนะคะ ลูกค้าต้องหั่นเองนะ วิธีการหั่นนะคะ ให้หั่นใช้ วันต่อวันนะคะ สามารถเตรียมร้านในการหั่นในช่วงเย็นได้ ถ้าขายเช้านะคะ อ่ะขั้นตอนนะคะมีดังนี้เลยนะคะ นี่ นำสาหร่ายมานะคะ หั่นแบบนี้นะคะ นับด้วยนะคะ หนึ่งเส้นจะได้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชิ้น แต่ว่าการหั่นนะคะ เราจะนับไปด้วยในใจนะ เพื่อ control จำนวนชิ้นนะคะที่จะได้นะคะ เพราะว่ามันคือต้นทุนของเรา นะคะ นี่ จับมีดเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นลงไปนะคะ จะไม่หั่นบางจนเกินไป ถ้าหั่นได้ประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่คือบางไปแล้ว จะหั่นได้จริงๆคือ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ชิ้นเท่านั้นต่อหนึ่งแท่ง นะคะ ตัวนี้ก็จะเรียกว่าฮือกล้วยต้มสาหร่าย ลูกค้าบางคนก็จะเรียกว่ากล้วยต้มสาหร่าย ฮือกล้วยสาหร่าย จะเรียกได้หลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ วิธีการหั่นก็หั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะ ให้พอดีคำนะ ให้พอดีคำ ให้ดูไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ อ่า นับไปด้วยนะคะ ได้ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ แล้วเราก็จะเตรียมถุงนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อใส่ตัวฮือกล้วยสาหร่ายที่เราจะใช้นะคะ ยิ้มแนะนำนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ อยู่ที่ยอดขายนะคะว่า หนึ่ง วันจะใช้กี่ถุง เพราะ หนึ่ง ถุงเวลาส่งนะคะ จะมีทั้งหมด สิบ เส้น นะคะ ถ้าใช้วันละถุงเราก็หั่นแค่วันละถุงนะคะ ถ้าใช้ สอง ถุง สาม ถุง เราก็หั่นตามยอดขายของทางร้านเรานะคะ อ่า เนี่ยค่ะ คือการสาธิตนะคะ การหั่นฮือกล้วยต้มสาหร่ายนะคะ ของร้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ น้องก็จะหมุนนะคะ เพื่อหา ตัว คือเราจะหมุนแท่งของหือกล้วยให้ ให้ ให้มีความสูงอะ เวลาหั่นขึ้นมาเนี่ย หน้ามันจะกว้าง แล้วมันก็จะดูชิ้นใหญ่ เวลาทานก็จะดูแบบเต็มคำเนาะ ถ้าแบบเนี่ย อ่ะ ยิ้มซูมใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นับไปด้วยนะคะ จะได้หนึ่งเส้นนะคะ ก็จะได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ชิ้นนะคะ ถ้าเราหั่นบางเกินไปนะ เวลาเราไปลวกเนี่ย มันก็จะไม่มีรสชาติ เพราะมันบาง แล้วเวลาลูกค้าทานเนี่ย มันก็จะไม่รู้สึกถึงความเด้งๆของเนื้อปลาเรานะคะ ต้องหั่นให้มีความหนา และไม่บางเกินไปนะคะ หนาเกินไปก็ไม่ได้ บางเกินไปก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราหั่นไปด้วยเนี่ย เราต้องนับไปด้วย อ่า หก เจ็ด แปด นะคะ เก้า สิบนะคะสิบเอ็ดอ่าเส้นนี้สิบเอ็ดเห็นไหมคะ อ่าพอดีคำแล้วก็ไม่เล็กเกินไปแล้วก็มีความหนา นะคะ นี่หั่นแบบนี้ค่ะพอหั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเก็บใส่ถุงแบบนี้ นะคะเตรียมใช้หน้าร้านพับปากขึ้นนะคะแล้วก็กบน้ำแข็งนะคะเพื่อความสดใหม่เรียบร้อยค่ะ